อ่ะ กราบสบายดีพี่น้องมื้อนี้ เดินทางมา เยี่ยมยามบ้านเกิดพี่น้อง มาสารวันเฮาเองเนาะ อยู่บ้านกะสะใหญ่เฮาพี่น้อง เดินทางมาเบิ่ง มาส่งพ่อใหญ่พี่น้อง มาบ้านเฮาแล้วก็ สิพาพี่พาน้องย่างชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกพี่น้องหนทางก็โอ้ หนทางก็ ฝนตกลิ้นพี่น้อง เฮ้ยโย สิพาพี่พาน้องย่างออกมาเบิ่ง กกขามตัวนี้ก็ประมาณอยู่ ประมาณร้อยปีแล้วพี่น้องกกขามตัวนี้เนาะ ทนขนาด แต่น้อยๆพุ่น แต่เฮาเกิด เกิดมาแต่ยังน้อยๆพุ่น กกขามตัวนี้ก็มีมากเลย วันนี้สิพาพี่พาน้องย่างออก เลาะทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ตะกี้ก็ ตะกี้ก็เคยเฮ็ดนาตัวนี้พี่น้อง นาตีนบานเนาะ เป็นนาลุง อายของพ่อ เป็นนาลุงเนาะอันนี้นาตีนบานเนาะ เขาก็สิงามแน่พี่น้องเอ้า เปิดหากะแล้วดำแต่ว่าเขางามเด้นาตีนบานเนาะ นี่ เป็นบ้านเฮาเองพี่น้องวิวบรรยากาศมันนี่สวยๆที่บ้านเนาะ ซอแจ็คซอแจ็คตื่นแล้วบ่ เขางามนี่พี่น้องเขาหน้าตีนบ้านนี่ พาพี่พาน้องยังเบิ่ง <coughs> บรรยากาศพี่น้องโอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศม่วนชื่นใจเนาะบ้านเฮา ตรงไร่ตรงหน้าแคมบ้านพี่น้อง หน้าตีนบ้านนั่นเอง หน้าโพลูกเพิ่นเนาะ สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งน้ำสางกอ แต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพี่น้อง สงครามโลกครั้งที่สองพู้นแหละ แต่ประเทศลาวที่ว่า ประเทศลาวเกิดสงครามพี่น้อง น้ำสางกอตัวนี้เป็น ของอัน ทหารฝรั่งเฮ็ด ทหารฝรั่งแต่สมัยพู้นแหละ พันเก้าร้อย สี่สิบห้าพู้น สมัยฝรั่งเฮ็ดพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดน้ำสางน้ำน้ำสางกอกอไว้ เขาใช้คนลาวขุดขุมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮารุ่นพ่อรุ่นหยังเกิดมาก็เห็นโลด รุ่นเฮาเกิดมาก็เห็นโลด สิพาพี่น้องย่างมาเบิ่งน้ำสางกอเนาะ น้ำสางกอแต่สมัยอั่นฝรั่งปกครองพุ่นปกครองลาวพุ่น แต่เกิดมาก็เห็นโลดเลย มีอยู่ในบ้านนี่สองบ่อพี่น้อง น้ำสางกอเขาเจ้าให้คนลาวขุดดินเนาะ นี่ เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งในทุ่งนา นี่เด้พี่น้องนี่ คือเห็นนี่เป็นน้ำสางกอ ดินดิน เทคอนกรีตดินบล็อกข้างในพี่น้อง น้ำสางกอแต่สมัยฝรั่งปกครองพู้นแหละคนลาวเฮาขุด ขุดคุ้มแต่ว่าลี่ เขาเจ้ายิงระเบิดหยังใส่นะขุดคุ้มแล้วก็เลย เฮ็ดเป็นน้ำสางไว้เลยน้ำสางกินเนาะ ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแคมบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้า อ่าบรรยากาศทุ่งนา เขางามดีพี่น้องแต่ว่า ยังมีหญ้าหน่อยนึงบ่มีแดดอันบ่มีน้ำโซนนี้ฝนปะประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย ฝนบ่ได้ตกพี่น้อง ตอนก็เป็นตอนลีตอนเนาะ ตะกี้ก็เคยโอ้ยป้าหลายเด้อพี่น้องตอนนั้นเนาะ ดีตัวนั้น ดีลุงเฮาเฮ็ด นี่เป็นป้ายบ้านเนาะพี่น้องซ่านบ้านเนาะ อยู่ในบ้านแท้ๆมันจะอยู่พุ่นเนาะบ้านเฮา อยู่ทางหน้าอยู่พุ่น บ้านเกิด ถือว่าหลายผ่านไปประมาณ ผ่านไปหลายปีพี่น้อง แต่เกิดมาได้นี่เฮาก็สามสิบปลายปีแล้วเนาะ สามสิบสี่ สามสิบห้าปีเลย เบิ่งน้ำสางก่อนพี่น้อง บ่มีคนน้ำใสเนาะ บ่มีคนน้ำใสเลยได้นี่ น้ำสางกอนี่อายุน่าจะได้ร้อยปีแล้วพี่น้อง แต่ปู่ย่าตายายพุ่นเด้น้ำสางกอเฮานี่เนาะ ตะกี้เห็นโอ้ย พวกในบ้านนี่ในบ้านเฮานี่ มีอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อยหลังคาเรือน เพิ่นสิออกมาตักนี่กินนะ ยามแล้งนี่ตักน้ำสางอยู่นี่กินเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้หันมัน บ่ทันมีน้ำแบบว่าน้ำบาดาลหยังเฮาบ่ได้คอยเจาะเนาะ จะกินน้ำสางธรรมชาตินี่โอ้ ออกตลอดแล้งตลอดปีได้พี่น้องนี่ เป็นน้ำสางกอ สร้างก่อแต่สมัยฝรั่งพู้นแหละ อันนี้อายุการก็น่าจะได้หลายๆปีนี่ เพราะว่าแต่เราเกิดมานี่ก็ยังเห็น เกิดมาปุ๊บนี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบนี่ก็เห็นเลยพี่น้องนี่น้ำสร้างก่อนี่ นี่จน มัน มันถือพ้นเสาะเนาะพี่น้องจนมันกิ่วมันอันนี้เบิด น้ำก็ใสงามเด้ น้ำลายเด้อพี่น้องเต็ม ยามฝน ตะกี้ตอนยังน้อยเราก็สิได้มาอาบอยู่นี่แหละพี่น้อง ยามฝนนี่ ยามแล้งเราก็สิได้ตักกินน้ำนี่ เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเจริญแล้วพี่น้องบ้านเมืองมันเจริญแล้ว บ่มีไผมาใส่ เอา คลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องย่างเลาะลุยต่อเนาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็น้ำสางกอนี่อายุการก็น่าจะประมาณร้อยปีได้แล้วพี่น้อง น่าจะได้ร้อยปีเนาะร้อยปีกว่าแหละ เพราะว่าแต่ปู่ทวดพู้น แต่ปู่แต่ย่าพู้นนะ น้ำสางกอตัวนี้เนาะ ชาวบ้านมากินโอ้ยามแล้งตักกินตลอดพี่น้อง ความลึกก็สิประมาณอัน ประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละพี่น้อง น่าจะยี่สิบปลายกว่าเมตรนี่ น่าจะยี่สิบเมตรมีน้ำออกตลอดแล้งตลอดฝนนั่น สร้างก่อนี่เนาะ อยู่หน้าตีนบ้านนี่พี่น้องใกล้ๆตีนบ้านเฮานี่ นี่ก็เป็นทุ่งนาตีนบ้านเขางามอยู่พี่น้อง เขางามหลายปีนี้ หากระลำแล้วเดือนกว่าเนาะ หากระเดือนหนึ่งดำแล้วนี่ ว่าเขางามหลายปีนี้เพราะว่า ฝนตกดีพี่น้อง ฝนตก ก็มื้อนี้แดดเนาะแดด สามสี่ มื้อเลยครับว่า ทุ่งไร่ทุ่งนาแถวบ้านเฮาเองพี่น้อง นี่เป็นศาลาเมียนเขา ของชาวบ้านพี่น้องของลุงเนาะ โอ้ น้ำบกหน่อยหนึ่ง สมัยตะกี้แถวนี้พี่น้องโอ้ ดำไร่ดำนานี่ม่วนเพราะว่าทางบ้านเรา เขาเจ้าจะว่านกันเนาะ หากันมาดำซอยกันนี่ หากันแหละขาเป็ดขาไก่ ขาหมู สู่กันกินพี่น้อง ดำไร่ดำนานี่ กกเดือตัวนี้ก็น่าจะอายุการก็ น่าจะห้าสิบปีได้ได้พี่น้อง ห้าหกสิบปีนี่อายุการกก กกหมากเดือตัวนี้ แต่เกิดมาก็เห็นเราได้กินหมากน้อยๆมัน อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้า เอาคลิปนี้พี่น้อง บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็เลาะทงไฮ่ทงนาเบิ่งน้ำสางร้อยปีพี่น้องพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่ง บรรยากาศหน้าตีนบ้านเฮา อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีโอกาสดีได้กลับมายามบ้าน